สนามบิน เอ๊ะ หม่ามี๊เป็นอะไรครับ ไม่เป็นไรนะ ลงเครื่องแล้ว เสี่ยวเป่ากำลังจะได้เจอคุณอาแล้วล่ะ <laughs> ตอนอยู่บนเครื่องฝันถึงคืนที่น่ากลัวนั้นอีกแล้ว หม่ามี๊ รถคุณอา คุณอามารับพวกเราแล้วล่ะ ค่อยๆวิ่งนะ เรื่องคดีของตระกูลหลิน รอฉันกลับมาแล้วค่อยว่ากัน การประชุมคณะผู้บริหารให้เลื่อนไปหนึ่งชั่วโมง กลับบริษัท ครับ เอ๊ะ คุณอา เอ๊ะ บอส บอสลี่มีทายาทคนเดียวมาห้ารุ่นแล้ว หลานชายโผล่มาจากไหนกันเนี่ย เอ๊ะ คุณเป็นใครกัน อาของผมล่ะครับ เสี่ยวเป่าลูกขึ้นรถผิดคันแล้ว ลงมาเร็ว เอ๊ะ นี่ไม่ใช่คุณอานี่นะ ขอโทษนะครับ ผมขึ้นรถผิดคันน่ะ ไม่เป็นไร เด็กคนนี้ไม่มีแววความหวาดกลัวเลย ครอบครัวสอนมาดีจริงๆ เอ๊ะ คุณอา คุณอา หน้าตาถูกสเปคผมมากเลย คุณอามีแฟนหรือยังครับ หม่ามี้ของผมสวยมาก ถ้าได้เป็นแฟนไม่อายคนแน่นอน <laughs> คุณอาสนใจไหมครับ เดี๋ยวนี้นิยมจีบหนุ่มกันด้วยวิธีนี้แล้วเหรอ อาครับ นี่คือนามบัตรของผม มีรูปของหม่ามี้อยู่ด้วย ถ้าคุณอาสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมจะรอ เอ๊ะ ยังไม่ดูให้แน่ใจว่าใช่หรือไม่ ขึ้นไปบนรถแบบนั้นได้ยังไงกันฮะ ต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม ผมก็แค่คิดถึงคุณอามากไปหน่อย ขอโทษจริงๆนะคะคุณที่ทำให้ต้องวุ่นวาย ออกรถได้ ทำไมรู้สึกคุ้นเสียงนั้นจังเลยนะ ว่าแต่ทำไมหมอนั่นยังไม่มารับฉันอีกล่ะ ปล่อยให้ฉันรออยู่นานแล้วนะ เอ๊ะ พี่เสี่ยวเปา อ๋อคุณอา ไง คิดถึงอาไหม คิดถึงสิครับ <laughs> คุณอา เมื่อกี้ผมเจอคุณอาคนนึงหล่อมากๆเลย เสี่ยวเป่าว่าหน้าตาแบบนั้นดูดีพอที่จะเป็นพ่อของผมได้ <laughs> งั้นเหรอ หล่อแค่ไหนเชียว หล่อกว่าอาของนายอีกเหรอเนี่ย ก็หล่อเหมือนคุณอาเลย เอ๊ะ หม่ามี้เคยบอกผมว่าพ่ออยู่ที่จีนไม่ใช่เหรอครับ ผมไปหาเขาได้ไหม พ่อของลูกตายไปแล้ว สัตว์เดรัจฉานอย่างเขาจะไปเจอทำไม ถ้างั้นหม่ามีหาพ่อใหม่ให้เสี่ยวเป่าได้ไหม เสี่ยวเป่าไม่รักหม่ามีแล้วเหรอ ไม่ใช่นะฮะ แต่ถ้ามีพ่อหม่ามีก็จะมีผู้ชายปกป้องถึงสองคน หม่ามีมีหนุ่มน้อยอย่างเสี่ยวเป่าปกป้องก็พอแล้ว อืม ในเมื่อหม่ามีไม่อยากหาแฟน งั้นเราก็จะช่วยหม่ามีหาเอง ยังไงเราก็แจกนามบัตรให้หลายคนแล้ว ต้องมีคนโทรกลับมาบ้างแหละนะ ดวงตาของเด็กคนนั้นเหมือนดวงตาของผู้หญิงคืนนั้นเลย เจิดจ้าผิดปกติ ห้องพักหลินจือ พี่ พวกพี่พักอยู่ที่นี่ก่อนนะ ส่วนเรื่องโรงเรียนเสี่ยวเป่า ผมหาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ๋อ หลินเชิญขอบใจนะ พี่ไม่เห็นต้องเกรงใจผมเลย วันนี้ผมต้องไปก่อนนะ ถ้ามีอะไรโทรมาหาผมแล้วกันนะ เอ๊ะ สองวันต่อมา สถานที่ถ่ายทำ เสี่ยวเป่าโตขึ้นทุกวัน ฉันก็ต้องหาทางหาเงินให้มากขึ้น ยังดีที่บริษัทโมเดลลิ่งที่เซ็นสัญญาด้วยมีละครให้เล่น ถึงแม้จะเป็นนางร้ายประกอบ แต่ก็ยังมีบทพูดหนึ่งประโยค หลินจือ ถึงคิวเธอแล้วล่ะ อ่ะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ๊ะ พี่พี่ แย่แล้ว เสี่ยวเป่าหายตัวไป อะไรนะ เสี่ยวเป่าหายตัวไปอย่างนั้นเหรอ หวาเศร้า ฉันมีเรื่องธุระด่วนต้องรีบไปจัดการก่อน หวาเศร้า บริษัทของคุณขาดคนมากนักเหรอ ถึงได้เซ็นสัญญากับคนที่ไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ <laughs>
หลินจือ เธอไม่ซ้อมบท ไม่อยากแสดงแล้วเหรอ
เออ หวาเศร้า ฉันมีธุระด่วนมากต้องรีบไปตอนนี้
เธอบ้าไปแล้วหรือไง ถ้าเธอไปก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ และอย่าคิดว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีก
ขอโทษนะ หวาเศร้า บทนี้ฉันไม่แสดงอีกแล้วล่ะ
สวัสดีครับ ใช่แม่ของหลินเสี่ยวเปาหรือเปล่าครับ
อะ ใช่ค่ะ นายเป็นใครกัน แล้วลูกของฉันอยู่ที่ไหน
ลินเสี่ยวเป่าขึ้นรถผิดคัน ตอนนี้อยู่ที่บริษัทผม คุณมารับไปเถอะ
<laughs> มีความสุขจังเลย คุณลุงไม่สนใจคุณแม่ผมจริงๆนั่นแหละครับ
แน่ใจนะ นายถามมาเป็นสิบรอบแล้วนะ
เออ น่าเสียดายจริงๆ เด็กคนนี้คงไม่ใช่ของบอสหรอกนะ เหลวไหล บอสยังไม่ได้แต่งงานสักหน่อย เสี่ยวเป่า เสี่ยวเป่าอยู่ไหนกัน
หม่ามี๊ฮะ
<laughs> เสี่ยวเป่า อยู่นี่นี่เอง เสี่ยวเป่าทำไมเกเรแบบนี้ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงลูกมากแค่ไหน
อ๋อ คืออย่างนี้ครับหม่ามี๊ ตอนแรกเสี่ยวเปาจะขึ้นรถของคุณอา แต่เพิ่งมารู้ตัวว่าขึ้นรถผิดคัน หม่ามี๊ว่าพวกเรากับคุณลุงสุดหล่อคนนี้มีวาสนาต่อกันไหมครับ
เอ๊ะ คุณลุงสุดหล่ออย่างนั้นเหรอ
คุณคือแม่ของเสี่ยวเป่าใช่ไหม
อะ
ยื่นมือ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหลินจือ ต้องขอบคุณคุณจริงๆเลยนะ ที่วันนี้ต้องทำให้คุณต้องวุ่นวาย ขอโทษจริงๆค่ะ
เออ ต่อไปก็ดูแลลูกคุณให้ดีๆด้วยนะ
เอ๊ะ หม่ามี้มักบอกผมเสมอว่าบุญคุณเพียงหยดน้ำต้องตอบแทนเป็นเท่าตัว คุณลุงสุดหล่อช่วยพวกเราไว้ หม่ามี้ไม่เชิญเขาไปทานข้าวที่บ้านหน่อยเหรอ เพื่อขอบคุณเขาหน่อยนะครับ เลี้ยงข้าวอย่างนั้นเหรอ แถมยังเชิญไปที่บ้านอีก เด็กบ้านี่รู้หรือเปล่าว่ากำลังพูดอะไร คุณลุงฮะ หม่ามี้ของผมทำอาหารอร่อยมากๆเลย ถ้าคุณลุงได้กินจะต้องติดใจแน่นอน
เอ๊ะ แหวนวงนี้ คุณลุงฮะ ได้สิ
<laughs> คุณลุงรับปากแล้ว งั้นเราไปกันเลยนะ
อืม
รับปากแล้วเหรอ ไม่มีใครถามความเห็นฉันหน่อยเหรอนี่ บอสคะ บอสลืมไปหรือเปล่าคะว่าตอนบ่ายยังมีประชุม ไหนละเทพบุตรเย็นชา คนที่แม้แต่ประธานาธิบดีของสหรัฐก็นัดเจอได้ยากมาก
หม่ามี้เร็วสิครับ
เอ๊ะ อ๋อ อ๋อจ้า <laughs> นี่มันอะไรกันนะ ฉันกำลังจะพาผู้ชายแปลกหน้ากลับบ้านและยังต้องทำอาหารให้เขากินอีกเหรอ นี่มัน รอเขากลับไปแล้วต้องคุยกับเสี่ยวเป่าให้เคลียร์แล้วละสิ
คุณลุงฮะ หม่ามี๊กำลังทำอาหารอยู่ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว งั้นผมขอแนะนำหม่ามี๊ให้คุณลุงฟังก่อนนะครับ คุณลุงนี่คือนกกระดาษที่หม่ามี๊พับเอาไว้ แล้วก็ลิ้นมังกร หม่ามี๊ของผมเก่งมากใช่ไหมล่ะ อืม นายชอบ present แม่ตัวเองแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ไม่ใช่สักหน่อยนึง ต้องเป็นคนที่เหมาะสมผมจึงจะ present คนทั่วไปไม่คู่ควรกับนางฟ้าน้อยของผมหรอกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ นางฟ้าน้อยเหรอ ไม่รู้ว่าหมอนี่ไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนกัน เอ๊ะ ของบนคอนาย ขอฉันดูหน่อยได้ไหม